ตอนนี้ เพิ่นตั้งกับเขาไว้เพิ่นสิมาแล้วครับผม
อุ้ย ถ่าย
ครับผม
พี่เขาถ่ายวิดีโออยู่ นี่เขาถ่ายมองนี่มา
เอ้ย
นี่ครับ
ครับเขาก็นั่งกระเตรียมไม่ทานแล้วครับผม เอาละครับมาพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะครับผม
ยกหน่อยก็ได้แล้วก็มองกล้องหน่อยก็ได้ว่าอร่อย
สาวน้อยแล้วเรียนมากินบ่มื้อนี้
อืม
สาวน้อยแล้วเรียนสิมากินบ่มื้อนี้
เพิ่นมาสองมือแล้ว
อ๋อ แปลว่ามื้อนี้บ่มามื้อนี้ว่าสิมาก่อนนะ
อืม เหลือลวกไข่หำเด้อแป๊บเดี๋ยวแป๊บนึง
ยกมือยกโป้ให้ นี่เขาหน่อย นี่ ใช่ใช่โอเคครับ พอ เขาถ่ายวิดีโออยู่แล้วเดี๋ยวผ่าน พอยังเราออกพอแล้วใช่ไหมพอจะได้
เฟซใน
โดดเอาเลยเบอร์เนี่ยบันทึกไว้เลยตัว
เดี๋ยว
อยู่ใน
เบอร์นั่นแหละ
คนไปใน YouTube อ่ะ
ไลน์
บันทึกเอาเลย
คือแบบหาใน
บันทึก
YouTube
เอาไปเจอใน YouTube เลยค่อยได้มากิน
เชนิดเพิ่นบอกโทรศัพท์ไปเนาะ
บอกไปโทรศัพท์
โอ้ยเบอร์
เอาไม่ได้เนี่ย
ขาดจุไข่หำเนาะไอ้ลวกไข่หำเดี๋ยวครับขาดแป๊บนึงนะครับนี่ไข่หำเดี๋ยวเขาจะลวกนะครับเนาะ น้ำก็เดือดๆแล้วครับผม
จ้ะ
ไปอย่างนี้ก็แม่
เกลือจักหน้อยจ้ะ
เกลือจักหน่อยเนาะ
จ้ะรสดีจักหน้อยจ้ะ
ครับ เอาสิลวกครับผม
ชูรสนิดนึงจ้ะ
เอาละ
ไข่หำนี่มันกินแห้งเนาะ
มันกินแห้งเลย
ใส่ข่าไปน้ำจักหน่อย ตะไคร้ใบมะกรูด ให้น้ำเดือดๆก็จ้ะ
อันนี้ขาดไปได้แล้ว เขาต้องลวกนี่น้ำเดือดๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
ขนาดเพิ่นนี่เพิ่นที่ข้าวครับผม
จ้ะ เราก็ซอยบางๆคือกับเราซอยเนื้อจ้ะ บางคนให้มันเรื่อยๆเพราะว่ามันจะได้สุกเสมอกันจ้ะ อันนี้สดๆเลยจ้ะ
เอาแค่สีตัวกับว่าบ่เรื่องใด
สุกเลยจ้ะ
สุกเลยเนาะ
ไข่หำต้องเฮ็ดสุกๆมันจั่งบ่คาว
มันคอยนิ่มบ่
จ้ะ งามกำลังงามแล้วจ้ะ
กำลังงามครับ
ลุกมาจ้ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
เอาละครับลวกไข่หำก็เสร็จเลยเนาะครับผม นี่ก็ซอยจุมันเอาสองอย่างเลย
เท่าไหร่
ลวกไข่หำจ้า
มาแล้วมาแล้ว
เอารั บแล้วก็มองกล้องหน่อยเยี่ยมยกมือด้วยพี่เยี่ยม ครับ
ตับหวานด้วยครับตับหวาน น้องตับหวานครับ
พี่ไม่เป็นไร เยี่ยมเยี่ยมครับ
โอ้โห คือมีตับดิบมากว่ะทีนี้
จูเนาะ
สดๆเลยว่ะทีนี้
พิเศษพิเศษ
เลย
อยากมาเห็นหน้าสาวน้อยร้อยเลือดเด้เพิ่น
เนี่ยจิ้มไหนเนี่ยได้ เอามาได้พี่ มา กินเลย ที่ภาพนี่ของดีนะแต่น้องต้อง
ไม่เห็นมีเหงื่อออกเลยไม่มีเหงื่อออก
ผมไม่ได้ขี้ร้อนขนาดนั้น
หรือบอกเมียดูแล้ว
มา
เอาเลยนะ
ได้มอง มันมีคนล่มมัน นู่น ตำรวจ
ทำไม
เหงาเนี่ย
มิ้น
ล่มไปแล้วไง
นี่มันก็เหมือนเรากินก้อยแหละ
นี่กินดีกว่า
กินดี
กินได้เยอะกว่า
อยากกินแมวดำอ่ะ แมวดำอ่ะ เมื่อกี้ บ้านใน ลงไปได้ โอ่งแดง เช้ามาโอ้โหกำลังเลยพี่กำลังตัว
จะไม่ตกเลย
ต้อมมัน มาตอนเที่ยงมันไม่มาต้อมเขาจะเอาพนักงานดีเด่นอะไรนู่นเขาจะเลื่อนตำแหน่งอะไรนู่นเขาไม่ได้สนใจนี่แล้วนานกินที
นี่เหรอเดี๋ยวนี้มีพนักงานดีเด่นด้วยเหรอ
อ้าว ปรับเงินไง
ของใครนะ
กำลังแข่งขันอยู่
ผมก็ แข่งขันอยู่ งานที่เด่น
LE อยู่ LE ให้ได้เลยเนี่ย
จักมือแล้ว
สี่แล้ว
นี่เราเก่งแข้งสองวะ
14ก็10แล้ว
แข้งสอง
กว่า
โอเคไหมถ้ามีโอกาส ขึ้นบ้านใหม่ดีกว่าเดี๋ยวพร้อมด้วย
เอาแล้วบอก
ยังพูดถึงว่าเลี้ยวทุกอย่างเอาไป
บอกเพื่อนหลังนั้นเพื่อนหลังเก้าเขาเนี่ย
ซื้อมาก็ได้ มันพี่มีแต่บ้านพี่ทำได้อยู่เพราะว่ามันเผา
พาไปดูหมดเลยตรงนี้กี่ไร่กี่ไร่
ก็เพิ่งซื้อเมื่อกี้แหละ ซื้อไว้ว่าจะขุดบ่อว่าจะทำนาปังอะไร
ไอ้นี่เขาเรียกแมงอะไร ไปมหานาคที่บนเขาอ่ะ เขาเลี้ยงขายเหรอ
คล้ายๆแบบจิ้งหรีดเลยแหละ จิ้งหรีดเลยแหละ
เหมือนจิ้งหรีดเหรอ
ตัวน้อยๆนะเขาเลี้ยงขายนะ
ไปมหานาคอ่ะ
เหมือนบ้านบักยัดอ่ะ พ่อบักยัดมันเลี้ยงอยู่ไหน
ไม่เป็นจิ้งหรีดเลย
จิ้งหรีดนั่นแหละ
จิ้งหรีดก็คือจิ้งหรีด
แต่นี่ ห่วงที่ผมซื้อไป หมกกินอยู่บ้านน่ะ ก็ห่วงเลี้ยง
กบเป็นเลี้ยงขายเลย กบ คนขายเขาให้กินฟักทอง
นะใส่ในไอ้เนี่ยไอ้จานที่ใส่ไข่อ่ะไอ้ ถาดอ่ะ
ยังวะ
รับเป็ก
คนขาย
มีบายังเบี่ยวอยู่
กับ เรียกเรา กระดองง่วง อาจารย์ กระดองง่วง
ได้กินนะพลาดเลยพี่พลาดเลยกิน
ถามเขาไง
มันไหม มัน
แน่นอนอยู่นี่แน่นอน แน่นอนดูยกโป้ให้เขาให้พี่เขาด้วยบึ้ม ท่าทางดูท่าทางนะ
ขาดว่าได้
ทางไม่ได้นี่
ตับหวาน น้ำเลยต้องกิน กันเนสมานะ
เมื่อกี้ไอ้
เราไปมึงในคลิปผมไม่ได้หัวกันหัวรอ
นั่นไม่ใช่มูอะ
เอาไปมึงคลิป
มิวเอ็กซ์หรือมูเซเว่นเมื่อกี้
บอกเมียไปมึงไม่ได้หัวกันเลย
มีเซเว่น สีดำอ่ะ
ต้องมาแล้ว
ฮะ
ไม่มาหรอกมาแวะแวบทางนี้ได้อยู่
ไม่อย่าแวบอย่าแวบมา มาสามสหาย
ตัวเดียวเดียว้
โอ กินมั่งไง
เอากินดิ
นี่เห็นเปล่าน้องนี่
เอา
ทุกอย่างมันดีหมดตัวเนี้ย ฮะ
อย่าง อะไรพี่มาอยู่ไอ้
อะไร
45แล้วเร่งเลย
ฮะ
เฮ้ย30
อะไรเนี่ยลืมมาที่บ้านไหนเพิ่งไปเอามาเนี่ย ตายไปต้องหลายวันเนี่ยมันเพราะมันไม่เดินมันเป็น automatic หรือใส่นี่ใส่นี่ตัดหน่อยก็ได้เอา
นี่กระเทียมนี่
ยกใส่
ไป
กระเทียมกินแล้วคึก
กล้องให้พี่เขาหน่อย
กระเทียมกินแล้วคึก
โอเคยกแล้วก็ค่อยเข้าปากทีนี้เอาเลย
เดี๋ยวจะได้มึงจะของนี่โอ้ย
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวจะได้มึงจะ
เดี๋ยวใหม่
เอาไปกินเลยเขาถ่ายพี่เขาถ่ายวิดีโอยกโป้ด้วยถ้าอร่อยอ่ะ ยกโป้ด้วยกันนั่นแหละจะเสียตรงไหนอ่ะไม่มีเอาเปรียบพี่หรอก
ให้กินตับหวานบอกให้กินไม่เสียตังค์
อย่าไปพูดแรงออกสื่อ
เจ๊ไหน
เมียดิบ่แม่เมียผมยังจะเปรี้ยว
ยี่ห้อเลย
มันบุโรเห็นมันบอกว่ามันอยากได้ถ้ามันอยากได้พี่ก็เอาเครื่องเก่าไง แต่เครื่องเก่าของพี่เด้เป็น A9 Pro นะ พี่ซื้อตอนนั้นกับ16,000ไงพี่ก็ไม่แลกเจเกียรนั่นแหละมันอยากได้ก็ได้วะ ทับกันนะ
แกนไปทางละแกน
อุ้ยแกนมัน
หางไปถึงแล้ว
ไผ่ลูกสาวพังก็โดนหลายปีแล้ว มันก็ไอ้ Oppo ไอ้ F7 นี่มันบ่
เก็ตบ่
อ๋อแต่ก่อนนะแม่มันซื้อมา
อ๋อ อุ้ยบ่ได้
จักเดียวพอได้ฮอดปีแล้วอ่ะ
ตัวนี้มันของแท้วะตัวนี้
เสีย
มันเป็นเรื่องของ
จักประมาณ3,000
มันรู้ถ้าตอน
หรือจริงก็เป็นหมื่นแล้วเนาะ แป๊บเดียวเสียแล้ว จะแกนเข้าไป
นี่เครื่องเนี้ย
ซื้อของแท้ไปเลย
จมน้ำยังไม่เป็นไรเลย ซัมซุงของนอกของนอกเลย
นะครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับ กินแล้วเว้านัวหัวม่วนคือคนบ้านเฮาครับผมนี่คือวิธีการกินของคนบ้านเฮาครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อครับผม
โก้ยกโป้หน่อย ยกโป้ยกโป้พี่ก็หน่อยพี่เขากำลังพูดบรรยายอยู่
ครับ